สวัสดีครับผมอยู่ในการ Top Po Channel นะครับวันนี้จะมาตั้งค่าเกม Resident Evil 4 นะครับผมสำหรับโทรศัพท์ที่กากหรือว่าเล่นไม่ค่อยได้นะครับผมมีวิธีนะครับตั้งค่าตามผมนะฮะโอเค อันดับแรกนะครับ แล้วเข้ามาหน้านี้นะครับตั้งค่า limit เป็น 104 105 ประมาณนี้นะครับ กด save ไป อันที่2นะครับกด setting ไปอันแรกเลยครับผมอันที่ advanced นะครับผมกดติ๊กถูกก็ได้หรือไม่ติ๊กก็ได้นะครับ กด <coughs> มาที่สักประมาณ 250 ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องกากนะครับ ผมทำอย่างนี้แล้วผมลื่นนะฮะอันนี้แนะนำนะครับ แล้วแต่นะครับ ทุกคนจะปรับอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะผมเอามา50นะครับ โอเค save ไป อันที่ 3 นะครับ setting นะครับผมเข้ามา setting แล้วก็อันนี้ผมเปิดโชว์ FPS ไว้อันแรกนะครับผม อันนี้อันที่ 1 เลยนะครับ อันที่ 1 นะ แล้วก็อันนี้ก็ติ๊กถูกไปนะครับผม ส่วนหน้าจอปรับเป็น 16.9 นะครับผม อันนี้กดปรับเป็นคูณ 2 หรือว่าคูณ 1 ก็ได้สำหรับเครื่องที่ไม่รับไม่ไหวนะครับ ผมก็ปรับประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะคูณ 1 ก็ได้นะครับโอเค อันนี้ก็ off นะครับผมปิดไปเลย option อะไรเงี้ย ติ๊กถูกติ๊กถูกมา อันนี้แล้วแต่บางรายนะครับ อาจจะติ๊กถูกปิดบ้างอะไรบ้างนะครับผม แต่ว่าถ้าแนะนำก็ติ๊กถูกไปครับผม ยกเว้นอันนี้ครับ อันนี้ห้ามติ๊กถูกนะครับผม อันตราย ไม่อันตรายหรอกก็ติ๊กได้นะครับ แต่ว่าจะเด้งนะครับเกม วิธีเซน <coughs> ปิดอัน setting ใหม่นะครับ แล้วก็ hack นะครับผม ติ๊กถูก skip CPU อันแรกเลยครับผม ตามนี้เลยนะฮะ ติ๊กถูกตามผมให้หมดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ติ๊กถูกด้วยนะครับ skip อันนี้แล้วก็อันล่างไม่ต้องติ๊กนะครับ โอเค แล้วเข้าเกมไปดูเลยไปนี่นะครับผมเกมนะฮะ อันนี้ผมเครื่องกากนี่ดูนะลื่นเลยครับ ว้าวสุดยอดนะครับ โอ้ยเสียงก็ lag อยู่นะครับ แต่ว่าให้เราได้เล่นก็พอนะครับ อย่างนี้ผมยิงยาวได้ละ โอเค มีดฟันได้ปกตินะครับ ไม่มีเด้งนะครับผม โอเค เดินวิ่งได้ปกตินะครับ ปักเรียบร้อย โอเคครับเล่นได้นะครับ ผมว่ามันถึงจะ lag หน่อยๆนะ แต่มันก็ทำให้เราไม่หลุดเกมนะ มันก็ทำให้เราลื่นขึ้นเยอะเลยนะฮะ เด้งไม่เด้งก็รอดูนะครับ โทรศัพท์ใครกากก็ต้องเด้งอะครับ โทรศัพท์ใครที่มันหยุดมาตรฐานปกติ ถือว่าไม่แรงอะไรเงี้ย ก็อาจจะเล่นได้นิดหนึ่งนะครับ โอเค เราลุยต่อเลยด้วยกันนะครับไปโอเค ขอบคุณครับ